ผ่านตัว Wi-Fi ที่บ้านเนาะก็คือเราสามารถใช้ Wi-Fi ได้ด้วย แล้วก็ปริ้นได้ด้วยในทีเดียว โดยการกดปุ่มตัวรูปโทรศัพท์ค้างไว้นะครับ2วิ3วิครับผม1 2 3สังเกตตอนนี้หน้าจอจะเป็นไฟกระพริบนะครับ แล้วก็มีขีดสัญลักษณ์ข้างล่างขีดเดียว รอให้หน้าจอเป็นกระพริบ2ขีดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง นี่ครับ มันก็ถ้าเป็นกระพริบ2ขีดอย่างเงี้ยคือ จากนั้นนะครับเราเข้าไปที่มือถือนะครับ ไปที่ Wi-Fi แล้วก็เข้าแอปนะครับ ไปตั้งค่ามันนะครับ เดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับ กด stop ก่อนก็ได้ หรือถ่ายใหม่ไหมครับ จะได้
ไม่เอาเลยเอาเลยก็ได้
เอาเลยเนาะ ปกติแล้วครับ ถ้าเราปริ้นผ่านมือถือมันจะขึ้นเป็น Wi-fi
อ่า
Canon G3010 เนาะแต่ถ้าในกรณีที่เราเปิดโหมดตัวนี้แล้วนะครับ
ใช่ใช่
ตัว Wi-fi มันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นคำว่า Canon IJ ให้เราจับสัญญาณ Wi-fi ตัวนี้นะครับ รอสักครู่นะครับพอมันขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็กดรักษาการเชื่อมต่อ Wi-fi แล้วก็ไปที่แอปนะครับ แอป Canon เลยที่เรามีในโทรศัพท์นะครับ มันก็จะขึ้นเลยว่าให้เราตั้งค่า Wi-fi สำหรับ Wi-fi ที่ชื่อ Canon IJ กดตกลงครับปึ๊บ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือก Wi-Fi ที่บ้านเรานะว่า Wi-fi เราชื่ออะไรเนาะแล้วเราค่อยกด Connect นะครับเหมือนตัวนี้เราจะเอาเข้า Wi-fi ที่ชื่อบุญล้อมนะครับ
ตัวนี้ไม่รองรับคลื่น 5G นะครับ
บุญล้อม
ความถี่ 5G
บุญล้อมเดี๋ยวสักครู่นะครับบุญล้อมเนี่ย ไม่เจอบุญล้อมโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเอาเข้ามิวแลนก็ได้ครับนี่ครับมิวแลนปึ๊บ ใส่รหัสผ่านไปครับ ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ที่บ้านเราเลยเนาะอันนี้ก็กดตกลงครับ มันส่งการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็หน้าจอมันจะกลับกลายเป็นเปลี่ยนการทำงานนะมันก็จะมีรูปสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมา สักครู่นะครับ โอเคเรียบร้อยครับสังเกตเลยปกติแล้วหน้าจอหลักเราจะมีแค่รูปโทรศัพท์มือถือกับรูปเลขหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้มันมีเป็นรูป Wi-Fi ขึ้นมาแล้วก็คือว่าเครื่องปริ้นตัวนี้ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi ของ Wi-Fi ที่ชื่อ Milland เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้คือเราก็เป็นการลง driver ผ่านตัว โน้ตบุ๊กนะครับแต่ณตอนนี้คือเราก็สามารถปริ้นผ่านมือถือได้เลยเนาะโดยที่ไม่ต้องใช้โดยที่เราใช้เน็ตได้ด้วยเนาะเพราะว่าตัวเครื่องนี้จับ Wi-fi แล้วก็คือเอาง่ายเลยพี่จะต้องจับ Wi-fi ในมือถือที่ชื่อ Milland เพราะว่าเราเชื่อมต่อเครื่องนี้กับคำว่า Milland เนาะ ถ้าเราเชื่อมต่อมือถือ Milland เนี่ยพี่จะสามารถปริ้นได้ด้วยเล่นเน็ตได้ด้วยในทีเดียวกันเลย
อื
แค่นี้เลยครับง่ายๆเสร็จเลย
มโอเค ครับผมขอบคุณครับ
ครับ